อิทานิตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบริณพาเนโตปัฏฐานวิปิสะสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระ ชาสานิอาทิกันตานิปจุปันในกาลวเสนาขันว่าขมมมาสัสะทวิทัสมังทินนงวาลวเสนาปนาอุธวารโหติเอวังตัสสะพระกวตูปรินิพานาสันนาโยกาละขณานาสันละเขตภาตี สุภานามสุพระพุทธศาสนาอยู่การจำเดินแต่วันปรินิพานแห่งองค์สมเด็จพระพิชิตตมานอรหันตาสมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วดยสองพันห้ารอยี่สิบสองพันสาพระลาจะยุ่บรรณสมัยสันวาความมาตร วันที่สิบสองวันพุธวันนี้เป็นปัจจุบรันรวานระพุทธาศาสนาอยู่การจำเดินถือวันปริพานแห่ององค์สมเ็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น <c oughs> มีนัยะอันพุทธบริสัทธ์แจ้งพึงกำหนดนับได้ด้วยแกการะชนณี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่านังสัคโสทานันติ ในโอกาสวันนี้อาตมาภาพจะสแสดงพระสัทธรรมเทศนา <c oughs> ในอานิสงส์แห่งการถวายทานเพื่อเป็นเครื่องสดส,ดสงองค์ัทธาบรมีที่บรรดาท่านิสสร,ราทานบนดีทัานหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็งกุศลโดยจำปาก วนแรมไปข้ามเดินอ้ายหรือตรงกับวันที่สิบสองธันวาคมวันพุธพศสองพัห้าอยสองเป็นเหตุตั้งนี้ก็รู้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเกชส,สัสดาสมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ยังได้พากันปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงท่านบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตึงกล่าวโดยย่อว่าวันนี้ท่านทำบุญเป็นบุญกิกรยาวัตถุทั้งสามรายการในการหนึ่งทานลำไม่บุญสมเด็จการให้ทานท้องศีลลำไม่บุญสมเกติการอักษาศีล สามบาวนามัยตั้งใจสันดรับรสพุทธพุทธทศนาใช้ปัญญาเป็รืง่งพิจารณาธรรมเว้นอนว่าบุญญากริยาวัตถุทั้งสามราการนี่องค์สมเด็จพระิชิตมารบรมาศาสัญาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่ากำลังใจของบุคคลผู้ใดมีกำลังใจครบในบุญญกริยาวัตถุทั้งสามราการนี้แล้ว <c oughs> องสมเด็จพระประทิทีแกวกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้ไม่แคล้วจากพระนิพพานเป็นว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทำครบในความดีทุกอย่างด้วยความจริงตอนก่อนที่จะขึ้นมาสนแสดงธรรมคิดว่าวันนี้คงจะสแสดงธรรมเรื่องของธรรมธรรมีกาอุบาสกซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่าง ในการถวายทานรักษาสินเจริญภาวนาเนื่อก่อนที่จะตายก็เห็นเทวดามารวมารับทั้งทั้งหกชั้นแต่ว่าตัวของท่านรับต้องการไปชั้นดุสิตแต่ว่าขึ้นมาบนธรรมาฏแล้วปรากฏว่าคล้ายๆกับองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว,วันนี้ควรจะโทษเทศรวมหลายๆเรื่องร่วมกัน เป็นอันว่าการเทศรวมเรื่องดีบอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเทศเบญญพันธ์ฉะนั้นถ้าอารมณ์ใดเกิดขึ้นบนธรมรมะก็จะเทศตามอารมณ์นั้นแ <c oughs> ปลว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นบนธรมรมะเป็นนี้นั้นก็มีการทราบแต่งกาลังของจิตว่าควรจะแสดงอยูบุคคลหลายประเภทอาจจะถึงสามพวกเป็นตัวอย่างแก่บุคคลบรรพบุรบรรดาท่านพุทธบริษัท ความมีอยู่ว่าเมื่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมรู้อภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเป็นปีที่เจ็ดที่องสมเด็จพระไปที่แก้วสมรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณในปีนั้นองค์สมเด็จพระบิณฑม,มาตทรงพิจารณาว่าพระพุทธมีนดาคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราช สมบัติเท,ท้าเธอเป็นผู้มีพระคุณใหญ่มันไหลอสงไขกับคือเป็นบิดาเวลานี้แต่ถาคตก็ได้สแสดงพระธรรมเทศนาเป็นเหตุให้พระองค์ทรงบรรลุพระโสดาบันแล้วก็ในขั้นสุดท้ายที่พระเจ้าสุโธตนะมหาราชสวรรคต <c oughs> ทรงพระบรุญชวนหนักองค์สมเด็จว่าผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมไปด้วยพิสูต์สงฆ์ทั้งหลาย จิงได้สนดัดไปสู่กรุงราชคฤห์มหานครเข้าไปในห้องบระบรรมของจอมบอกพิจาริ์สอนคือพระเจ้าสุธโธธนะมหาราช <c oughs> สมเด็จพระบรมโลกก็น่ายความจริงก็ทรงรู้อยู่แต่ว่าเป็นวิสัยขององค์สมเด็จพระบรมครูและบรรดาพระอาหารหันต์ทั้งหลายสิ่งใดที่รู้อยู่แล้วด้ในใจกันตัวเองก็ต้องทําเหมือนคนไม่รู้ ฉะนั้นสำเร็จพระบรมครูจึงได้มีพระพุทธฎีกาจะถามพระพุทธมินดาว่ามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบอกพิตรพระราชาสมภารเวลานี้ทุกเวทนาทางกายเขาเป็นรายการใดบ้างมันบีบคั้นมากไหม พระเจ้าสุโธธนะมาราาก็ได้กราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้า,จาผู้เจริญพระพุทธเจ้า้าทุกเ,เวทนามันบีบคั้นเกือบจะทนไม่ไหวสมเด็จพ,พระจอมไตรบรมศาสัาที่นด้ตัดถามว่าพระมาหาบพพิตรพระองค์ทรงมีพระสติเป็นรายการใด ความดีที่องค์ทรงไว้คือทรงสินห้าเป็นปกติแล้วก็เข้าถึงไตรสรนาคมคารพพระพุทธเจ้าคารพพระธรรมคารบพระสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตที่ปักลงโดยเฉพาะพระนิพพานคลายจิตกำลังใจคลายไปแล้วหรือยังพระเจ้าสุโธมาธนะหมารายก็กลาบทูลว่า ความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีชิ้นห้าของข้าพระพุทธเจ้าก็ดีและการจิตมุ่งหวังวัตถุภัยก็ดีสิ่งทั้งสามรายการนี้ยังไม่คลายไปจากจิตพระพุทธเจ้าข้าสมเ็จพระบรมศาสดาจะได้มีพระพุทธดีกาแต่ถามว่าพระมหาบอกพิดอาตมาอยากจะถามพระบิดาพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธบิดาคือพระเจ้าพ่อ ว่าเวลานี้พระองค์ทรงเห็นแล้วได้อย่างว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราและร่างที่เรามีในร่างกายร่างกายมีในเราเวลานั้นปรากฏว่าทุกเวทนาครอบงามพระองค์หนักคือพระเจ้าสุโธโธธนะมหาราชยังได้ทูลสมเด็จพระบรมโลกกนนาดว่าพันตีพระกวานี่เจ้อย่าลืมนะ ว่าพระเจ้าคือโทธนะมหาราชท,ท่านเป็นพ่อของพระพุทธเจ้าคือเป็นพ่อสิทธัถราชกุมารแต่ว,ว่าท่านไม่ใช่พ่อของพระพุทธเจ้าสิทธัถราชกุมารเดิมเป็นลูกของท่านแต่เวลานี้สิทธัถบรรลุธรรมวิเศษเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็วางตัวตามความเหมาะสมถ่าว่าคนนี้ร่างกายนี้เป็นร่างกายของลูก แต่ว่าความดีที่ลูกทรงอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องของลูกเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าฉะนั้นท่านยังได้วางใ,ใจถวายมรดการด้วยความเคารพในฐานะที่ลูกเป็นพระพุทธเจ้าไใ่ฐานะพ่อกับลูก <c oughs> ท่าน,นีีกราบทูลว่าเวลานี้ทุกเวทนามันบีบขั้นหนักร่างกายทั้งหมดมันเจ็บไปหมด แล้วก็เร็าการที่สองที่พระองค์ทรงแตดถามมาเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราหรือเรามีในร่างกายร่างกายไมีในเราเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าเห็นแล้วพระเจ้าค้าว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ขวงเรา,ราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา <c oughs> ร่างกายมันเปลี่ยนแต่เพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุาดินธาตุลมธาตุไฟ เป็นที่อาศัยของจิตร่างกายเต็ไมไปด้วยความสุขโรกสโสโโรคร่างกายไม่มีการทรงตัวมีการเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมมีทุกข์มีโรคภัยเบียดเบียนเ,เ,เ,เป็นทุกขเวทนาอย่างสาหัสถ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าร่างกายนี้มันเป็นสภาพนอกเหนือจากจิตใจไม่ใช่ร่างกายของข้าพระพุทธเจ้าและเป็นร่างกายที่ประกอบไปด้วยโทษหาประโยชน์ไม่ได้ เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ต้องลนปลือทุกอย่างไม่ต้องการให้มันแก่มันก็แก่ไม่ต้องการให้มันป่วยมันก็ป่วยไม่ต้องการให้มันพัดพลาดจากของรักของชอบใจมันก็พัดพลาดจากของรักของชอบใจเวลานี้ความตายนี้ก็จะเข้ามาถึงร่างกายก็ห้ามมันไม่ได้แต่ว่าจิตใจของข้าพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้มีความรู้สึกต้องการอันนี้ร่างกายนี้ต่อไป เห็นว่าร่างกายนี้เป็นพิษเป็นภัยก้าพระเจ้าต้องการพันิพานเป็นที่ไปพระพุทธเจ้าขาดสมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อสงสันดับก็ทรงแยมพระโอษฐ์ความจริงพระพุทธเจ้าปกติไม่ยิ้มไม่ใช่พระองค์ไม่อยากจะยิ้มเพราะว่าเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าถ้ายิ้มก็ต้องมีเหตุถ้าไม่มีเหตุพระพุทธเจ้าทุกองค์ไม่ยิ้มไม่ชินนาบึงสงวางพระไทยสบายสบาย ณองค์สมเด็จไปจามไตรบรมาศาสันดาทรงแย้มพระอดแล้วพระอนนทั้งเป็นปรานพระองค์สมเด็จพระบาณที่แก้วจะต้องถามเหตุทันทีเมื่อเห็นองค์สมเด็จไปทินาสีบริรมาศาสันดาทรงแย้มพระโอ์ก็ได้ทรงถามว่าพระองค์ทรงแย้มพระโอดวอยดเหตุใด,ดพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสันดาจึงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอนนท์ แต่ว,ว่าพิกเก์เวดูก่อนพิสุทธิั้งหลายเ,าเวลานั้นพระทั้งหมดที่เป็นล้อมพระเจ้าสโธทนมหาราชอยู่ใกล้กับพระเจ้ามีประมาณสองหมื่นองเสร็จลุนแล้วแต่เป็นพระรามทั้งหมดหรือไม่เป็นอารหันต์อยู่เดียวเป็นโสดาบางังคือพระอานนท์สมเด็จพระพุทธพนึยงตัดว่าพิกเกอร์เวดูก่อนพิสุทธิั้งหลายเวลานี้นพระเจ้าโธทนมหรราชซึ่งเป็นพระบิดาของเราในการกร่อน เวลานี้จอมบอกพิอดิสอนจิตเข้าถึงอาหารหัตผลแล้วเป็นนั้นว่าการที่จะแคลดจากกาันชิ้นอายุไขย่อมไม่มีต้องสงมนิพานา์ในวันนี้แต่ได้ว่าเวลานี้ทุกขเวทนาของพระเจ้าสุโทธทนะมหาราชซึ่งเป็นพระบิดาของเราเดิมมีความทุกอย่างหนักร่างกายทุกส่วนของร่างกายถูกบีบคั้นเป็นทุกขเวทนา แต่ว่าที่พระองค์ทรงพูดกับเราได้เหมือนกับคนปกติเพราะว่าใช้ขันติธรรมข่มกำลังใจและก็มีกำลังใจสูงเวลานี้จิตใจพระองค์มีความแจ่มใสเป็นกรณีพิเศษตามพระองค์สมเด็จพระบรมเชษฐ์โลกเชษฐ์ตัดอย่างนี้พระอระหันตุทุกองค์ท่านเป็นอรหันต์ท่านกา็ทราบเพราะถ้าเป็นอรหันต์ด้วยกันย่อมเห็นใจกัน พระอรหันต์กันเมื่อองค์สมเด็จพระทงทันตัดอย่างนี้ทุกองค์ก็ยกมือกันสาธุการว่าสาธุเป็นความจริงตามนั้นพระพุทธเจ้าค่ะเพราะว่าคนที่เป็นอรหันต์ย่อมรู้บาระของคนที่เป็นอรหันต์รู้จิตและรู้ทั้งคนก็เป็นนาคามีสิกขาคามียพระโสดาบันด้วยและก็ยังรู้ทั้งเฮกเวตนาทั้งร่างกายที่มันจะพัง พามันมีการบีบคั้นอย่างหนักฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้าจึงได้ททงตัดว่าต่อตินี้ไปแต่ท้าคตจะลดเวทนาทางร่างกายของพระพุทธบิดาวันนี้คงเรื่องเดียวไม่ใช่หลายเรื่องเทศนี่นะก็เอาเพียขึ้นมาเันคนละเรื่องน่นที่จะเทศเนี่ยเป็นนั้นว่าตอนนั้นองค์ตอนไปองค์สมเด็จไปจอมตรบรมศาสนา ยิงได้ทรงตั้งสติญาดิฐานเปล่งเป็นพระพุทธดีกาว่าบุญบารมีใดที่แต่ถาคตบำเพ็ญมาแล้วขึ้นเวลาเสียสงไขกระแสกลับเพื่อปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือความทุกข์ของบุคคลนั้นหลายให้มีความสุขหรือจากวัตตะคือเวียนว่ายตายเกิดนิวัตตะสงสาร มีพระนิพพานเป็นแดงกระเส่นสันเป็นที่ไปฉะนั้นบุญบารมีใดที่จะมา,า,าสั่งสมในการก่อนเนี่ยจนะจทั่งถึงบัทึงกระทั่งถึงบรรลุอวิเศสสม,มาสัมปธิญาณขอบุญบารมีน,นี้นั้นจงช่วยให้พระรพ,รพุทธบิดาคือพระเจ้าสุโธตนมหาราชหายจากทุกขเวทนาที่บีบคั้นพระวรากายอยู่เวลานี้ แล้วองค์สมเด็จพระชินสีพระบรมศาสันดาสมมาสมุทธเจ้าก็ทรงยกพระหัตร์รูปตั้งแต่ศีรษะคือประเสียรถึงพระบาทสามมาระแล้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสถามว่าเวลานี้ทุกขเวทนาบรรเทาแล้วหรือยังพระเจ้าปทโธตนะมารา,ารกาศทนว่าเวลานี้ทุกขเวทนาทั้งหมดปรากฏว่าหายไปพร้อมกับ พระหัตถ์ของพระองค์ที่ลูปตั้งแต่ทิศะคือมือแตะทิศะใ้ความปวดทิศะมันก็หายลูไปไฟทิ้งคอมันก็หายได้ตามลำดับคล้ายๆก็ปาดโรคใหหมดไปเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไจพริมศาสนาทำตามนั้นองค์สมเด็จพระพระเกวันก็ให้พระทุกคงแต่ว่นน้อยองค์นะตั้งสองแสนบางเบอร์สองหมื่นไม่ไหว ที่อยู่ใกล้ใครอยากจะสงเคราะห์พระเจ้าสุโธธนะมหาราชก็ทําได้ตอนนั้นไปก็เป็นหน้าที่ของพระนันทะซึ่งเป็นพระราชโอรสธเหมือนกันและก็พระอน,นุนพระโมคคัลลาภาษา,ฐาดีโปร์เป็นต้นและพลระอนุรุษต่างท่านต่างก็ทําเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพยยุทธเจ้าเป็นอนวุวาพระเจ้าสุโธธนะมหาราชเวลานั้นทุกเวทนาทางกายไม่มีเลย พระองค์ทรงชื่นจิตหน้าตาสบายผ่องใสมีสภาวะเป็นปกติแต่ว่าโรคที่มันเบียดเบียนร่างกายก็เป็นเรื่องของโรคร่างกายที่มันไม่มีแรงลุกไม่ไหวมันก็คงลุกไม่ไหวตามเดิมเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบรรดาลให้ลุกขึ้นทรงบ,บันดาลให้เพียงแค่ระง,งับทุกขเวทนาตอนนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงถาม ว่าเวลานี้พระวารากายเป็นยังไงบ้างพระองค์ก็ทรงแต่ทว่าหมดแล้วพระเจ้าค่ะทุกขเวทนานใดๆไม่มีเวลานี้ความรู้สึกเหมือนว่านอนกําลังส,าสบายๆเป็นการพักผ่อนหายจากความเหนื่อยฉะนั้นองค์สำเร็จเป็นสัมมาทพฏิเจ้าจึงในพีพระพุทธดีกาว่าความมีเดิมของพระองค์ไม่สมหมด เวลานี้แต่ถาคตก็ทราบว่า,าก,กาลังใจของพระองค์ไม่ติดอยู่ในร่างกายเดิมแล้วใช่ไหมพระองค์ก็ทรงยอมรับว่าเป็นความจริงพยาคาร่างกายเขางบุคคนอื่นพระอรงค์ทรงห่วงใยอะไรบ้างพระเจ้าประโทตนะมหาราชบอกก็กระทุนว่าข้าพระเจ้าไม่ห่วงพยาคา,าพระทราบว่าร่างกายนี้ระเดียวมันก็พัง ต่อไปท่านก็ถามว่าทรัพย์ถิ่นในความเป็นพระราชาในการครองราชความยิ่งใหญ่ในฐานะที่มียศเป็นพระราชาห่วงไหมท่านก็บอกไม่ไม่ห่วงทรัพย์ส,บสมบัติทั้งหลายประชากรทั้งหมดที่ปรากฏว่าเป็นข้าราชบริพารพระองค์ทรงห่วงไหมพระเจ้สาสุโธตนะหนามหาราชก็ทรงประกาศว่าไม่ห่วงไระเจ้าค่ะสมเด็จพระพยยุทธศาสนาก็ทรงแย้มพระโอษฐ พระอนุนก็ถามต่อไปว่าแย้พมโษฐ์เพราะอะไรพระพุทธเจ้าค่ะต้องถามถ้าไม่ถามแล้วไม่ได้เป็นหน้าที่พระอุปถาตสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธติกาว่าอนันทะดูก่อนอนนช่วยเวลาอีกช่วงไม่กี่ขณะจิตในเวลานี้พระพุทธมินดาคือพ่อของเราจะไปนิพพาน หลังจากองค์สมเด็จพระจิตตมานทรงตัดเชิงครู่เดียวพระเจ้าสุโธธนะมาราชนอนเจ็บอยู่อย่างนั้นร่างกายมันไม่มีทุกขเวทนาทุกมันมีแต่ถูระงับเดือนัดพระพุทธานุภาพและสังขานุภาพจึงได้ทรงยกรหัสทั้งสองขึ้นบนมอือกล่าวคำขอก็มาโทษต่อพระธนตรยัย ว่ากรรมใดดีข้าพระพุทธเจ้าเคยประมาทบา,างครั้งในพระอริยสงฆ์ท่านหลายก็ดีในพระธรรมคนดีในสมเด็จพระจินสีบริมศาสนดาสมาสมพุทธเจ้าคนดีตั้งแต่ดีจการมาถึงปัจจุบันโดยเจตนายก็ดีไม่มีเจตนายก็ดีพระรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีขอบรรดาคณะพระอริยสงฆ์ท่้นหลายพร้อมทังองค์สมเด็จพระจินสี ในโปรดอดโทษในแก่ข้าพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้จึงกว่าจะเข้าพนิพพานบรรดาพราะสมนั้นหลายพร้อมในองค์สมเด็จพระพิชิตามาัยก็ทรงยกมือพึชนสาทุพร้อมกันเป็นอนุาการธรรมาโทษก็หมดไปแล้วพระเจ้าสุทโธ,ธนะมหาราชก็นำมาสการองค์สมเด็จใจจอมใจบริมาศาสัดาทั้งทั้งที่ยังนอนอยู่นั้นอิเ็รอีข้างหนึ่ง ว่าเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าขอทูลลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในที่นี้และก็ไม่ได้ปรากฏอยู่ตลอดจทนทางบรรดาทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งว่าและแล้วที่ต้องลาไปแล้วองค์สมเด็จไปจอมไตรกบรรดาไปส์นั้นหลายก็ยกราชกันสาทุสร้างความชื่นใจให้ปรากฏ เป็นอันว่าเวลานั้นพระเจ้าสุโธตนาราชก็นิพพานผู้ง่ายๆนะ,ะการลังกตะว,วาตามบนรีบาลีกล่าวว่าถึงเวลาที่จะต้องไปองค์ก็ไปสู่พระนิพพานตามความประสงค์พระพระองค์นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ <c oughs> ้นมาเทศวันนี้ตั้งใจะเทศเนื่องในสังฆทานบาลีก็ว่าวไปล้วลว่าทานนางสกโสทานนง การให้ทานและไปสวรรค์ในเวลาเทศจริง,รงๆไปไม่ได้ก็ต้องเลยมาเทศเรื่องพระเจ้าสุโธธนมหาราชเรื่องนี้รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะหาฟังได้ยากสักหน่อยเพราะว่าก่อนที่จะจบเทศก่อนจะหมดเวลาก็ขอเอาเจตนาเดิมที่เรื่องของท่านหมดไปแล้วนะเจตนาเดิมที่ตั้งไว้ว่าทานังสกโสทานังมะลราว ช่วยการให้ทานเป็นบันไดาการไปสวรรค์ตัวอย่างการถวายสังฆทานก็เช่นตันอินทกาเทีุ่ระบรม่เวลาที่พระพุทธเจ้าไปเทศโปรดพุทธมารดาแต่ความจริงตดหลังวิเเทศตรงนี้ก็มาแยกไปเทศรพุทธมารดามีเทวดาองค์หนึ่งมีนาวินกาเที่ระบุตรนั่งใกล้พระเจ้าตั้งแต่ต้นจนวสาน สำเร็จพระพิจิตามารถามว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธอบเป็นบารมีอะไรไว้จริงไม่ห่างจากแต่แท้าคตตลอดเวลาเป็นเทวดาที่มีสมภาพมากที่สุดกระาวทวดาบนสวรรค์ชช้นดาวดึงสกเทวโลกสมหมดท่านอินทกาเทพมุกก็กาทุลว่า <c oughs> ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพรเจ้าถวายสังฆทานครั้งเดียวพระเจ้าค่ะ <c oughs> ได้ว่าการถวายสังฆทานของก็ไม่มีมากเพราะข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนตัดทูนวันต่อวันเลี้ยงแม่ขายวันกินวันเมื่อพระสงฆ์มาแล้วก็ปรากฏว่ามีของในน้อยๆตมวันหลังของบุคคลผู้เป็นคนยากจนเข้นใจมีข้าวหน่อยหนึ่งมีอาหารป่าอยู่นิดหนึ่งมีน้ำหน่อยหนึ่งเป็นต้นแถวายเป็นสังฆทานกับพระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระทศพล เป็นนั้นว่าเมื่อถวายสังฆทานครั้งเดียวตายแล้วมาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชันดาวดิงเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากกว่าเทวดาอื่นใดทั้งหมดตอนนี้ขอกล่าวถึงบุคคลอีกคนหนึ่งย่ยอๆเหมือนกันภายในสองนาทีว่าองค์สมเด็จพระจินสีมีชีวิตอยู่มีท่านผู้หนึ่งมีนามว่าธรรมิกะอุบาสก ท่านผู้นี้พอใจฟารพในคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอเดีสงเป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชอบการถวายทานก่อนที่จะตายปรากฏว่าท่านผู้นี้นั้นเห็นภาพของเทวดาทั้งหกชั้นคือชั้นจาตุหราชชั้นดาวดึงชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมารดีประนิมิตวาสวัตดี ต่างฝ่ายต่างนำรถทิพมารอรับท่านธรรมิกาอมบาศกในประกาศว่าข้าพเจ้าอยู่ชั้นนั้นจะหน,นีขอท่านอยู่ประโยชน์ที่นั่นแต่ว่าธรรมิกาอมบาศกท่านพอใจในชั้นดุสิตเวลาที่จะตายยังได้แปลกฏว่าตายแล้วไปอยู่ชั้นดุสิตนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เดิมทีจะเทศเรื่องนี้แล้วก็จะเทศอีกสองสามเรื่องภาสานกัน นับว่าเ่นธรรมะแล้วกําลังใจไปฝ่ายนึง่งก็ต้องเทศตามกําลังใจเห็นว่าคนจะเป็นที่พอใจขบรรดาแานพุทธบริษัทเป็นนั้นว่าการที่บรรดาแานพุทธบริษัทถวายทานในวันนี้ย่าภาพคือคุณโยมบุญช่วยต้องการถวายสังฆทานก็ดีหรือบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่มาถวายทานจะประสงค์ก็ดีทานวันนี้เป็นสังฆทานทั้งหมด พราะว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคุตแกว,ว่าถ้าถวายทางแก่พระสงตันเสียรูคปนไปจัดเป็นสังฆทานดังนั้นบุญใดที่ท่านวายสังฆทานแล้วย่อมเป็นบุญที่มีอานิสงส์มากถ้าจะพึงอุทิศกุศสนให้แกบุคคลูใ้ใดท่านูนนั้นจะมีความทุกข์อยู่ก็จะมีแต่ความุขสําราญเบิกบานใจ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขจริงๆกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงผู้เป็นอย่างของทานตายจากความเป็นคนมาอไรที่ยังไม่ถึงมตตาญี่ปุ่อาความยากจนขินใจไม่ได้จะมีแต่ความสุขและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายูเวลาก็เลยไปหน่อยแล้วตอนนี้ไปอาตมาภาพก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดทางบัณรนเทศนานีธรามมาภา็นฐานะประสงค์ในพระพุทธศาสนาขอตั้งสติญ,ญาติฐานอ้างคุณบระสีรัตนตรมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและประสังครัตนะทั้งสามได้การขอจงอภิบาลบรรดาทางพุทธบริษัททุท่านให้มีด้คว,วามสุขสวัสดิภัพชนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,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 ผลในขณะที่ร่างกายของตนยังทรงอยู่ ขณะสุดท้ายปลายชีวิตนี้ทาใดที่องค์สมเด็จพระบรมโครัณยบรรดาแานพุทธบริษัทให้ปฏิบัติในบุญกิจกิจยาวัตถุทั้งสามรายการคือทานาไม่ศีลใหม่ภาวนาไหม่ขอบุญในกิจยาวัตถุทั้งสามรายการนี้ใช้จงเป็นปัจจัยให้มัรดาแานพุทธบริษัททุกท่านขอถึงพระนิพพานในชาตินี้เถิดเอวังก็มีกิยการราชนี